สวัสดีครับ วันนี้พบกับหมู่เฮานะครับ ไอ้หนุ่มสาบขาวนะครับ ทีมงานไอ้หนุ่มสาบขาวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ แนะนำตัวนะครับ อันนี้กุ๊กเอกนะครับ แห่งบ้านดงนะครับ เทพเล่าหวานนะครับ <laughs> ไอ้โจนะครับเนอะ นี่กับเพื่อนผมนะครับ กุ้งนะครับ แล้วก็เสี่ยม่วงนะเท่นะครับ วันนี้เฮาจะมาเยียะหยังกั๋นหาวันนี้
คั่วไก่
โอ้ นี่เทพ ไก่เก่งเนาะ มันก็ไก่เก่งนะครับเดี๋ยวนี้
ศูนย์รวมไก่เก่ง
ศูนย์รวมไก่เก่งครับ วันนี้เฮาจะมาคั่วไก่นะครับ เดี๋ยว วันนี้กุ๊กเอกครับ วันนี้เปิ้นจะโชว์ฝีมือนะครับ จะเป๋นป้อครัวเองนะครับ อ่ะ เอกลองแนะนำลอ ว่ามีหยังพ่อง
นี่ก็มีพริกแห้งครับ
พริกแห้ง
หอมขาว
หอมขาว
หอมแดง
หอมแดง
ข่า
ข่า
จะไคร้ครับ
จะไคร้ จะไคร้กับตะไคร้นะครับเนี่ย กำเมืองฮ้องจะไคร้นะครับ
นี่เนาะ
นี่
อันนี้ก็
อันนี้บ่ใจ้ครับ อันนี้ สรท นะครับเด้อ อ่ะ เดี๋ยวเอกจะตำเครื่องปรุงก่อนนะครับ เทพจัดก๋านลก น้ำก็เดือดแต่เจ๊าละ เอา คลิปนี้เป๋นคลิปแนะนำตั๋วนะครับ EP ตี้ 1 นะครับ อันนี้บ้านยางหอมนะครับ อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงรายนะครับ ทีมงานของเฮานะครับ มาดูบรรยากาศรอบๆ นะครับ นี่ก็อยู่สวนนะครับ สวนของผมเองนะครับ มะนาวนะครับ มะนาวก็โดนไฟไหม้ไปแล้วครับปีนี้ <laughs> มะนาว ฝรั่งนะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ แล้วก็เล้าไก่จนนะครับ อันนี้ก็เป๋นไก่เก่งครับ ถ้าเก่งมันก็คงบ่ต๋ายแล้วเนาะ <laughs> อันนี้ EP ตี้ 1 นะครับ เดี๋ยวหื้อเทพจัดก๋านถอนขนก่อนนะครับ ติดต๋ามกั๋นไปยาวๆ นะครับเนอะ เดี๋ยวพอกุ๊กเอก เสียงครกมันแน่นแต๊เนาะ อันนี้ครกยางพารานะครับ ซื้อมาเตี้ยนึ่งคุ้มเลยนะครับ ประมาณ 500 บ่เถิงก็หา 150 เนี่ย ประมาณเนี้ยครับ ใจ๊ยันลูกยันหลานนะครับเนอะ
คลิปปูหมูจังหวัดนอกเหนือ
บ่มีถองนะครับ <laughs> อันนี้บ่มีถองนะครับเนอะ ยางพารานะ ใจ๊ยันลูกยันหลานนะครับเนอะ ติดต๋ามกั๋นไปยาวๆ นะครับ เนาะ เรามาเถิงไซแล้ว พลทหาร
ครับ มาจากเชียงฮายครับผม
มาจากเจียงฮายกั๋นนะครับ นี่มาจากตั๋วเมืองนะครับ บึ่งมาหานะครับ เพื่อจะออกคลิป EP แรกนี่นะครับ ติดต๋ามกั๋นไปยาวๆ นะครับเนอะ บรรยากาศทุ่งนานะครับ เขียวลิ่วเว้ย เป๋นฮ้องเขียวลิ่วเนาะ ภาษาเหนือนะครับ ฝากด้วยนะครับเด้อ ช่องไอ้หนุ่มสาบขาวนะครับ แล้วก็แหมช่องนึ่งนะครับ ช่องตกป๋านะครับ ช่องสันพายุฟิชชิ่งนะครับ จะได้ฝากติดต๋ามด้วยนะครับ สองช่องนะครับเนอะ ติดต๋ามกั๋นไปยาวๆ นะครับ ต๋อนนี้เทพเล่าหวานก็ถอนขนเรียบร้อยแล้วนะครับ คอแขนลายไว้จะ ตอนนี้เผาอยู่นะครับเนอะ เผาไก่ เผาเอาขนมันออกนะครับ ขนอ่อนขนหยังนะครับ ติดตามกันไปยาวๆ บรรยากาศก็ประมาณ 5 โมงเนาะ เวลานี่
ไปไหน
อันนี้ก็อยู่ใกล้ตางนะครับ คนผ่านไปผ่านมานะครับ ผ่านไป ไปตงไปนานะครับ นี่ไก๋นะครับ หลายสิบไร่นะครับ นี่นะครับ 50-60 ไร่นะครับ บรรยากาศโดยรอบ บ้านก็อยู่ตังนี่นะครับ บ่ใกล้บ่ไก๋นะครับ ออกจากนี่มาน้อยเดียวนะครับ ติดตามกันไปยาวๆ เด้อ กุ๊กเอกก็ถำขนาดนั้นเลยนี่ โอ้ สุดยอด ข้อไข่เบาไปหน่อยก็หา ข้อเบาไปหน่อยก็จัดสักหน่อยเนาะ ข้อไข่เบาไปหน่อย แก้คาวหน่อยเนาะ ไอ้หนุ่มสาบคาวเนี่ย จื้อช่องมันตึงแม่นอยู่แล้วนี่
แก้คาวของเรา
แก้คาวเห็นหน่อย ดังละละน้ำแข็งนะ ยกเหล้างามขนาด กุ๊กเอกนะครับเนอะ วันนี้ฝีมือกุ๊กเอกจะโชว์นะครับ ติดตามกันไปยาวๆ นะครับเนอะ กุ๊กเทพ ขัวละ เทพเหล้าหวาน กำลังใส่เครื่องในออกอยู่นะครับ สุดยอด บ่าวจะหอมถึงเก่งได้นะครับ
ได้ผมเงี้ยไว้
ได้เป็นผัว
ขั้นตอนแรกเขาว่า
ชอบใผคนใดก็ติดต่อได้นะครับเนอะ เดี๋ยวจะฝากเบอร์ลงไปนะครับ สุดยอด เอกก็ตำมาเรียกเอาเดียว ว่าครกมันไข่มื่นน้อยแล้วนะ
ไข่มื่นน้อย
เรียกแล้วฮะ
เรียกละ
เออ เรียกละ เออ ปอ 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 ดีแล้วนี่เป็นยังเอาเนาะ
เออ
นี่สูตรใหม่นะครับ กุ๊กเอกเปิ้นว่าใจ๊พริกหลวงนะครับ แหล่งไส้ไก่นะครับ กำเหนือว่าแหล่งเนาะ แหล่งไส้ไก่ หลอกไส้ไก่เนาะ ใจ๊พริกหลวง โอ้ ง่ายขนาดเนาะ ไอ้ยะ สุดยอดครับ สุดยอด อันนี้ก่ำลังฮู้นะครับเนอะ เอาไปลองทำกันได้นะครับ สุดยอด สุดยอด พริกหลวงนะครับเนอะ เอาตี้มันแข็งๆ นั่นแหละ
แม่น
เนาะ เอาตี้มันแก่ล้ำกับดี เอาซื่อๆ แหละ
ครับ
เออ สุดยอด สุดยอด โอ้ ง่าย
มันจะแตงใส่ปุ๊ด
โอ้ ง่ายละ เออ ไปลองทำกันได้นะครับเด้อ สุดยอด สุดยอด อ่ะ เทพ ก๊ก เทพ เดี๋ยวกุ๊กเทพจะก๊กละ เทพเหล้าหวาน เอายองเฮ้ย เอาตอง ยองตองเฮ้ย
เปิ้นมีสูตรเปิ้นเนาะ
ย้อนแสงหน่อยนะครับเนอะ แดดอยู่นะครับ
ได้นะ พริก
แกขาวสักโบกก่อน
เออ
แก้วมานี่ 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 เออ เดี๋ยวแจกให้ แจกให้ มานี่ มานี่ มานี่
เออ นี่มือแจกของเขานะครับ <laughs> ลุกจากอำเภอเมืองเจียงฮายมานะครับ วิ่งรถมาถึงอำเภอขุนตาลด้วยนะครับ เฮาทำได้ติดเหล้าเนาะ จ่ายสดอย่างเฮา บ่ได้ติดเนาะ จ่ายสดนะครับ บ่ได้ติดเหล้านะครับ เดี๋ยวหื้อเทพเหล้าหวานเป็นคนก๊กไก่นะครับ พอกินเหล้าคึกขนาดนัก เหล้าหวาน ภาษายาเทพเหล้าหวาน
เออ เดี๋ยว
สุดยอด สุดยอด
ก๊กไก่นี่งามแน่ก็มีนะ
เดี๋ยวรอกุ๊กเทพก๊กไก่นะครับ กุ๊กเทพ เทพเหล้าหวานนะ ลิ้นหวานกันหมดเดี๋ยวนี้
ก๊กใส่แหน่ปีนี้เนาะ
เออ ก๊ก เดี๋ยวใส่ชามมัน เดี๋ยวรอ เอาก๊กก๋องหั้นก็ได้ ก๋องใบตองหั้นก็ได้
นี่บอกเนาะ
เออ เดี๋ยวเทพเหล้าหวานก๊กไก่ก่อนนะครับ ติดตามไปยาวๆ เนอะ ปี้น้อง เอาอา EP แรกนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ
สัน หลายคนละเบย
อ้าว ตอนนี้
มา เฮ้ย
เริ่มเมาละ
เฮ้ย วัน
พลทหารเขาเริ่มเมาละ
เฮ้ย
เดี๋ยวกุ๊กเอกจะโชว์ฝีมือนะครับ น้ำล้างครกจะไปลืมเนอะ เฮ้ย เฮ้ย น้ำมันมาใส่ ใส่พริกล่ะ โอ้โห กุ๊กเขา
อันนี้ก็ใส่
น้ำมันเนาะเออ
ครับเนาะ
น้ำมัน นี่น้ำมันหมู น้ำมันหมูนะครับเด้อ น้ำมันพืช เฮาเอามาเตี้ย เพราะเปิ้นบ่ได้เป็นสปอนเซอร์เฮา <laughs> รอสปอนเซอร์นะครับเด้อ น้ำมันพืชนะครับ ต๋าอย่างก็ได้นะครับ ใส่น้ำเลยบุ้มเลยมึงเฮ้ย ไอ้
อย่างแรกเฮาก็ใส่พริกเนาะ
ใส่พริก
เออ
เฮาคั่วพริกหื้อหอม
เน็ตทอง
เฮาคั่วพริกหื้อหอมก่อนนะครับเนาะ
ตุ้มตุ้มตุ้มอะไรเนี่ย เปิดเพลงอะไรเนี่ย
แฟนคลับมาแล้ว EP แรก แฟนคลับมาแล้ว รถเครื่องเสียงมาแล้วเดี๋ยวนี้
เสียงห้อง
ล่องมาตุ่งมีตี้ไหน รถล่องมาตุ่งนี่มันเนาะ
แสบหูดังหมดเลย
จอดได้วันนั้นหั้น ย้ายรถเครื่องได้ ย้ายรถเครื่อง เดี๋ยวรถยนต์จอดได้
คั่วพริกหอม
เออ หอมขนาดนั้น เดี๋ยวคั่วพริกแล้วคั่วอย่างไร คั่วไก่เนาะ
คั่ว
ไก่มันหอมด้วยเนาะ เออ น้ำล้างครกกะ <laughs> ของใส่เดียวกะ น้ำล้างครก ใส่ไก่ยังกะ หอม แฮมไก่นะครับ ไก่ หอมอะ ไก่เก่ง
หอมอะ ถ้าหอมจะเราเอาไก่ใส่แล้วนะ
เออ ไก่ใส่ละ
เอ๊ะ เซฟมันจะนะ
มั่นใจกะ
เหี้ย
กุ๊กเอกของเฮา กุ๊กเอกแห่งลุ่มบ้านดง แห่งบ้านดงเนี่ยเนาะ หอมทะลุจอนะครับ บรรยากาศยามแล้งนะครับ ละ หอมโซะ เดี๋ยวรอสักกำก่อนเนาะ รอมันคายน้ำคายหยังก่อนนะครับเนาะ ติดตามกันไปยาวๆ นะครับ อ่ะ นี่ใส่หยังต่อครับ
ใส่น้ำมันหอยครับ
น้ำมันหอย สูตรหยังก็ได้เนาะ สูตรหยังก็ได้ เฮาบ่แนะนำอะ เฮาได้สปอนเซอร์จากเปิ้น หรือว่าสูตรหยังก็ได้นะครับ สูตรเจ สูตรหยังก็ได้ แล้วแต่
สูตรบ้านๆ ครับ
บ้านๆ นะครับ หรือว่าใส่น้ำมันขี้โล้ก็ได้
เนาะ
แล้วแต่ <laughs> เย้ย
เย้ย
หอมละ
หอมทะลุจอ สุดยอดขนาด
แต่สุดเขียวมาหอมนี่
เออ
แก้ง
แต่สูตรอย่างจ้าฮะ
สูตรบ้านๆ คั่วไก่
บ้านๆ
แก๊งหมู่นี้ก็มีเมียกั๋นสักคนเด้อเนาะ
แต่มีเมียเดียวเด้อ แต่คนไทยนี่มีแล้วนะครับเนอะ
ศูนย์รวมไก่เก่ง
ชมรมบ่าวบ้านคอนนิมนต์
บ่าวบ้านคอนนิมนต์นะครับ เทพละหวานมา บ่าวบ้านคอนนิมนต์นะครับ สุดยอดแห่งความบันเทิงนะครับ มีทั้งความบันเทิงและสาระนะครับ
ปี้เทพไปเนี่ย
ลุ้นกันไปยาวๆ นะครับ หนึ่ง มาแหมคนละ มาแหมคนละ ทีมงานบ่าวบ้าน <laughs> ชมรมบ่าวบ้าน
เมียบอกไปส่งแอ่วกาดนัดอย่างวะ แม่ต๋ำเนี่ย
โด โด เปิ้นบอกโทรมากิ๋นเหล้านี่มา เดี๋ยวนะ <laughs> มาคนครับ นายพูนนะครับ บ้านยางหอม บ้านหมู่ 17 นะ 17 หมู่ 8 เนาะ 8
หมู่ 8
หมู่ 8 เนาะ
หมู่ 8 เมาแล้ว
เมาแล้วครับ ต๋าหวานมาละ เอาแห้งเอก น้ำล้างครกใส่เลยครับนี่
เฮ้ย เทไปไหนอะ ไปหาก่อนแล้ว
ผมนี่
ฮะ โอ้ ลูกพี่ อันนี้
น้ำล้างครก
ซื้อเบียร์กิ๋นคนสองคน
นี่ก็น้ำล้างครกใส่นะครับ
โอ้ เทพ เทพไปยังบ่ได้
น้ำครก น้ำครก มันจะน้ำครกนะครับ มันจะน้ำโคกเลย น้ำครก ปรุงหนึ่งอะ ยังปรุงไม่ใช่เลยอะ
ยัง
รอสักกำก่อนเนาะ รอสักกำก่อนนะครับ กุ๊กเอกว่าเดี๋ยวรอสักกำก่อนดีกว่า มันบ่ได้สูตรของเปิ้นเดี๋ยวเนาะ ติดตามไปยาวๆ นะครับเนอะ
มาครับ
วันนี้ลงทุนนะครับ ทำตู้เก็บของครับ เอาไว้ครับ เก็บเครื่องปรุงไว้อย่างนะครับ ฉลองนะครับ วันนี้เลยคั่วไก่จัดให้สักหน่อยนะครับ ฝีมือนะครับ สลาเอก สลา สุดยอดครับ แมงสาบนี่ก็เข้าได้อยู่ แต่หนูนี่ <laughs> เข้าได้ ตู้เก็บของนะครับ ไว้เก็บเครื่องปรุงอย่างนั้นเนาะ เขาเป็นการขนลูกบ้านลูกอย่างมากะ จะได้เอาไว้ตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวของเขานี่ก็มีแล้วเนาะ
สลท. สั่งมาดำเดียวนั่นเดี๋ยวนี้
โอ้
สลท. หมดแล้วล่ะ โอ้เอ้ย เดี๋ยวรอนะครับ เดี๋ยวจะมีเดลิเวอรี่มานะครับ ฟู้ดแพนด้ามาส่งนะครับ สั่งไปสามขวด
ไปอ้างอิงอะ
อ้าว กุ๊กเอก ป้า ฟังไปยกเหล้าเลยกุ๊กเอกไง มานี่มันคนนะครับ ขึ้นนะครับเนอะ
นี่ครับ ขึ้น ไอ้หนุ่มสาบขาวครับผม
ไอ้หนุ่มสาบขาว อันนี้ก็นักตกปลานะครับ ไปลืมนะครับ ช่องสันพายุฟิชชิ่งนะครับ แหมช่องนะครับเนอะ ช่องนั้นเป็นช่องตกปลานะครับ ช่องนี้เป็นช่องทำมาหากินนะครับ หากินแบบบ้านๆ นะครับ เบาบ้านเบาเคินเนี่ย ประมาณเนี้ยครับ
เฮ้ย ว่าเนี่ย
อ้าว กุ๊กเอก
นี่เขาใส่เครื่องปรุงแล้ว
ใส่เครื่องปรุงอย่างมั้อ
อัน
ใส่อย่างก่อนครับ
เดี๋ยวเรางมหมดแล้วหั่น
ล่ะ ผงนัว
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 ผงนี่ครับ ใส่น้อยอร่อยน้อยครับ ใส่เยอะอร่อยเยอะ น้อยน้อยน้อย เออ นั่นแน่
สัก 6 บาทละ
ยังไงครับ รส
รสดี รสดีเนาะ
รสดีก็รสดีนะครับ โอ้โห ยี่ห้ออย่างเนอะ มาเฮามันได้ โอ๊ย เฮามันได้สปอนเซอร์จากเปิ้น มันเต้า มันเต้า
อันนี้นี่ เอ็ด
นี่น้ำป๋า แบ่งจากบ้านมานะครับเด้อ เดี๋ยวนี้
ใจมาโคก
ตังค์บ่มีเลยนะครับ รายได้ยังบ่มีเลยนะครับ เพราะว่าเขาแบ่งจากบ้านมา แม่ด่าบ่ด่าบ่ฮู้ผมเดี๋ยวนี้นะครับ ลักของแม่มานะครับ
อันแจกแจง
เจ๊ใส่หยัง น้ำป๋า ใส่แหม
ครบครบเดี๋ยวนี้ จากเรานี่ เดี๋ยวนี้
ขันอย่างแหมมั้อ
ขันนี่แหม
ซีอิ๊วดำ เออ ซีอิ๊วดำ หันกาซีอิ๊วดำปุ้นเนี่ย
ดำปุ้น
ปุ้นไหน ไหน ไหน ตี้ขวดนั่นไหน
เออ อัน
ขวดสีส้มไหน เออ นั่นกะ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำก็ลักของแม่มานะครับ ลักบ้านมา
เดี๋ยวจะรับพิสัน
ซอสปรุงรส
ใส่น้อยลำน้อย ใส่นักลำนักนะครับ
เออ ใส่น้อยลำน้อย ใส่น้อยลำน้อย ปุ้นเอกซอสปรุงรสใส่กะ ถุงหั่น
อันนี้นี่วะ ไก่ผู้โจงเนาะ
โอ้ ไก่เก่ง สูตรรวมไก่เก่ง ถ้ามันเก่งมันได้ลงหม้อแล้ว ซอสปรุงรสนะครับ
เออ เถอะ
นี่ลูกบ่มก่อนเนี่ย
ติดตามกันไปยาวๆ
เออ ไอ้บ่ม
สลท เพิ่มมาแล้ว
บ่มไผก่อ บ่มไผก่อ
เทพเหล้าหวานมันถึงมันไปไหนอะ ติดกับขวดเหล้าอย่างเดียวอะ กุ๊กเอกสุดยอดนะครับ
อันกุ๊กเอกเปิ้นบ่บ่มไฟก่ะรอบนี้
บ่มแหละ
เดี๋ยวเฮาจ่อไปก่อนเนาะ
จ่อก่อนครับ หื้อน้ำแห้งนะครับ
เออ น้ำแห้งนะครับ คั้วแฮ้มนะครับเนาะ คั้วแฮ้ม มาติดตามกันไปยาวๆ นะครับ พ่อแม่พี่น้อง รอลุ้นกันนะครับ อ้าว เทพ ครับ
อันเชฟเอก เชฟเอก
กุ๊กเอก ใส่หยังต่อครับ
นี่ก็ใส่ผักนะครับเนาะ
ผักหยังครับ
มีผักหยังบ้างครับผม
มีใบกะเพรา
กำเหาะ กำโซนหน่อย อันไหนกะเพรา
ใบกะเพราครับ
โกสน
นี่ใบ
ใบหยัง
โกสนครับ
สน แล้วมะกิ้ว
ใบมะกรูด
มะกรูดจิ้ว ใจ้ครับ
มะกรูดเนี่ยกะ เชฟ
มะกรูดจิ้วครับ
มะกรูดจิ้ว
จันทน์มาวอด
อันภาษากลาง
นี่ ฮ้องหยัง จันทน์มาวอด ใบยี่หร่านะครับ จันทน์มาวอด ใส่ลงไป เฮาจะได้จิ้มกันแล้วนะครับ สุดยอด น้ำแดงปึ้งลึงนะครับ
อันคั่วแห้ง เดี๋ยวก็แห้งแล้วครับ
เอาแบบคลุกคลิกเอาเนาะ จะได้หีบน้ำแก้มเหล้าเนาะ คลิกคลุกคลิก สุดยอดครับ กะน้ำพอมันถึง แดงปึ้งลึง อร่อยปากลำบากตูดนะครับ นี่นะครับ <laughs> ถ้าบ่เผ็ดนี่จังว่าได้เด้อ
มันนายขี้แสบก้นวะเนาะ
บรรยากาศ
เจอคือดี
ทีมงานนักขนาด
ใบหวานนะครับ ใบหวานห้าแสกเนอะ
เฮาขาดใบหวานเนาะ มีเนาะ
ใบหวานห้าแสก
เดี๋ยวเฮาจะมาจิ้มกันนะครับ เดี๋ยวรอน้ำแห้งสักกำก่อนครับ กุ๊กเอกจิ้มแล้วครับ ตอนนี้กุ๊กเอกจิ้มแล้วนะครับ เป็นไดพ่องครับ เป็นไดพ่อง
อร่อย
จับพริกจับเกลือ
จับละ จับละ
จับละ เอา จับ ตักใส่ถ้วยเลย
เดี๋ยวเฮารอน้ำ
แห้งสักกำ เอา เดี๋ยวเอา เฮาตักจิ้มเลย ตักจิ้ม เดี๋ยวเฮาเหลือตี้หั้น เดี๋ยวเฮารอให้มันแห้ง เดี๋ยวเฮาเอาแบบคลุกคลิกไว้แกล้มเหล้า เดี๋ยวให้กุ๊กเอกตักก่อน เดี๋ยวจิ้มกำคน กำคน พอละ มันจะเป็นจะใด เออ เอา เอา พี่น้อย พี่น้อย ของเดียว ก่อนจะยก จิ้มมาก่อน ไว้เป็นกับแกล้ม ผ่อแล้ว เป็นจะใด ฝีมือกุ๊กเอกของเฮา
เสียท่าจอดมีใบเดียวนี่กันเนาะ
อันก๋านมันจะลู่กั๋น
ลู่กั๋นยังจะล้ำ
มา มา มา
มา มา
เออ นั่นกะ
ยกกันเด้อ
เอาเลย เอาเลย
ข่ากัน ไม่น่าข่าเนี่ย
พอละ ฝีมือกุ๊กเอกเป็นไดพ่อง ลุ่นอยู่หั้นนะ ลุ่นอยู่ข้างหั้นนะ ถ้าว่ามันล้ำนี่ แป้นมือเพี้ยอยู่ <laughs> เป็นไดพ่องครับ เป็นไดพ่อง
มา มา มา
เหมาะ อ่ะ ตาไผเล่าด้วยฮะ ตาไผถึงรอบไผคนนั้นนำมาจิ้ม เอาละครับ เทพเหล้าหวานของเฮานะครับ
บวกกับน้ำขังว่า
น้ำไม่ต้อง เดี๋ยวท้องเสีย
เออ อันนี้ยังบ่มีเมียเลยนะครับ ติดต่อได้นะครับ เทพเหล้าหวานนะครับ ยกเหล้าถึงว่างามขนาด
ยกเหล้างามเนาะ
เป็นไดพ่อง ฝีมือ
ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
นี่เชฟเอกเราก็ได้นะ
เอ้าตาไผ่อ่ะ
เราเซฟเอกเซฟเอก
ตาเชฟมาตากุ๊ก
เซฟเอก
จะไปชมดอกเก้านะ
แหม
แล้วกับคนก่อกล้องเนี่ยลูกคุณเข้าเสาเนี่ย
เอกจิ้มก่อน
มาล้ำเท่าได
เป็นไงห้องฝีมือดอกเกา ให้ตายเถอะซาร่า เป็นไงห้องฮะ
หมอครับล้ำครับ
กำลังล้ำดอกเกาเนี่ยเนาะ
ว่าแล้วจะไปชมดอกเก้าเดี๋ยวแค่
อ่ะเอาตาต้องขึ้นนะครับ
เดี๋ยว เป็นยังไงกำ
ตับไตโลหามป้าก็อยู่ในถุงยางนั่นแหละ แบ่งให้แม่โคบ เป็นได้ห้อง ฝีมือกุ๊กเอง
ได้ไผ่กินกะติดใจครับผม
สุดยอดสุดยอด อ่ะตาแพ้เรา
เอาจนเล่าไว้
อ่ะตาคนแจก
คนได้ก็ยกเล่า
ไปคนแจกไป จิ้มหัวเราะ
มาครับสวัสดีครับวันนี้ผมนะ ดี
เนี่ยนี่
จะดีบล้ำผมไม่ร้องพอวันนี้นะ
เน็ตผ่องทำแบบเมาห้วยนี่นะ
คนผู้ไปเจ็บมาซ่อมเข้าคนนะ
เออย่างไปย่างมาไปย่ำเข้าบนกันเฮ้ยชูเฮ้ยโดนปั๊บโดนใหม่ไหน หลักฐานอยู่ในนี้หมดเนาะ เอาละ
มามา คอไก่แฮมแฮม
น่า
เฮ้ย
หาเรายกเล่าไง
เอ้ย
ยกแก้มเห็นมั้งมั้ง
ในห้อง ยกเราลีลา เป็นในห้องจ้า
สุดยอดครับผม
เอ้ย
โอ้มีในแหมแล้วครับนี่เอ้ย
ลงมามันล้ำมากับข้างเอกข้างเอกติดเลี้ยวหน่อย อ่ะเอาไงนี่แจ๊กอะ
พี่
ตามมือกล้องนะครับ
เดี๋ยวนี่ไงไปเท่จิม อ่ะโจจิมเหรอ เฮ้ยโจเฮ้ยโจเฮ้ยโจจิมเหรอ
จะคั่วไก่ก็ว่าเล่าล้ำหมู
ไอ้เบาครับไอ้เบาไอ้เบาจิม
เออ
ไอ้เบาจิมนะครับ
เหมาะเหมาะเหมาะ
เบาเท่าในตำนั้นเบาเบาเบาบ้านในตำนั้น
เรา น้ำมาต้องเหรอครับ แก้ม
ต่อ
น้ำหมดแล้วครับ
สุดยอดเนาะ
ครับยอด
สุดยอด เท่ก็เท่ไปครับมา ไปไปเท่จิ้มหน่อยไปจิ้มหน่อย ไปลองหน่อย มาแล้วออกกล้องหน่อยกัน
ซาลูกตัวเมียยังไฮมันอ่ะเนี่ยเอาเพื่ออีพีนึงนะ
เดี๋ยว มือกล้องจะไปร้องฮอน
ที่ไหนฮะเนาะเห็นกันลูก
นี่ บ้านแม่หลวงนี่
บ้านว่าจะสั่งมา เด็กแซ่ปีมก็
เดี๋ยวเปิดยูทูบมันจะไลฟ์
เออ ประเด็นนี่ ที่ว่าหมู่กูเด้อ
เดี๋ยววันหก
สุดยอดเนาะ
สุดยอด
สุดยอด โอเค เดี๋ยวผมจะลองกันนะครับ มาลองจิ้มผ่อนะครับเนอะ
เสร็จแล้ว
หนึ่ง สอง
เดี๋ยวจะลองผ่อฝีมือกุ๊กเอกนะครับ ว่าจะสุดยอดก่อนะครับ
สุดยอด
ตับอยู่ไหนฮะ ตับ
มีแล้ว
โอ้ นี่เนาะ ปลาตับเหรอ
กินตับอย่างไหน กินแต่ยังลืม ครับ
อร่อย
อร่อย
กินยากกินแก้มกินกันอยู่เนาะสูเนาะ
กินยากกินอยู่
เป็นไงครับ รสชาติ
สุดยอดครับผม สุดยอดครับ
โอ้ พระเจ้ามาเหลียกะกะตั้ม
บรรยากาศครับ กินกันครับ กินหอมตอมม่วนกันนะครับ เมากันแล้วตอนนี้นะครับ เสี้ยงไปหลายขวดแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ สรท นะครับ
โสดหมดเนาะ อยู่นี่เนาะ ป้อฮ้างป้อหม้ายอยู่นี่
<laughs> เทพละหวานว่าป้อฮ้างป้อหม้ายนี่หมดอีหวานว่า
เยี่ยม
เยี่ยมนะ ป๋าโจ้ว่าเยี่ยมเนี่ยสุดยอดเลยว่ะ
ป้อลูกสองก็มีนะครับ
ติดตามกันไปยาวๆ นะครับ กินหอมตอมม่วนกันไปนะครับ บรรยากาศกลางท้องทุ่งนานะครับ
สองปุ้นก่อนนั่น
มันมีสองคน
ครับ ตอนนี้นะครับ
ตะกร้อนี่อย่างด้วยกัน
เมากันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ทีมงานตาเยิ้มกันหมดแล้วครับ จะได้ครับ จะไปลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องไอ้หนุ่มสาบคาวด้วยนะครับ แล้วก็แหมช่องนะครับ ช่องสันพายุฟิชชิ่งนะครับ ช่องตกปลานะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ช่องไอ้หนุ่มสาบคาวขอกล่าวคำว่า สวัสดี ราตรีสวัสดิ์ เย้ ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ EP ที่ 2 นะครับ